สูไปเผาตีเมื่อวาเขาเมื่อวานจะได้เห็นกลองมามันตีกลองเสื้อทัชเตอร์เขาเห็นออกลองมาที่แรกเขาเข้าใจว่ามันสิงโตบอกไรยะล้วกูว่ามันสิงโตคุณว่านั่นสิงโตคุณวันสิงโตแม่นหยังแม่นหยังแม่นหยังนิงโตบอกมาหยังไเบิง่งสารูปการแต่งตัวได้ไหมไพเอกหมอลำตัวเนี่ยพระเอก เป็นความจริงอุ้ยเพคือเท่าแท้เท่ากูมารอตัวอะไรกูไหนมาเจ้า,ารออานั่งไปซื้อของอยู่ตลาดอืมโนบอได้ซื้อรึบอได้ซื้อเงินหมดควันหุงควันหอมไรโอ้เขาทับท่วงโอ้ยทักท่วงท่วงโพกโพกไป ปลาทั้งไทยลูกทักปลาไะพ่วงานาเดชมากนาเดชมากปวดของอุ้ยกูไม่สร้างขึ้นนาเดชแต่สนองเจ้าเสื้อป่ะเพราะตัวกูกูคนใจกูยัอยู่อเอาลำเอาไม่ไเทำไมยังอีกละบาทเนี่ยเพราะท่านเลี้ยวยุติมอลำเอาสิลำละบาเดียลำเนี่ยเอาไม่ยังคอทเดี่ยวกือยมาทั้งหน ข้อนจางหลังตัวเนาะหาขอนไปทางหลังมันตกเสียเจ้าสีเห็นตีบ้านข่อยบ่านด้มีตาท่ายคื้อล่นเลยมาสีร่ำเราบอเดียวยางล่ำแล้วล่ำแล้วบ้าผู้ได้ร่ำเป็นตัวมาล่ำนีเดียพระเอกโอ้อันพูดนี้บอกว่าขึ้นนาเดีนาเดียดขนาดพูดนี่ละบ้าขันนาเดียังชี้ขวากี้ย่าๆเท่าแล้วอย่างโอ้ยเจ้าระมันโมเมนต์ย่าๆไม่ยังฉันน้ำท่วมก้าขันเราพื้นเบิ้งหมอลำนี่งคอยนี่เป็นแม่ยกเก่าดิอือน้ำเบิ้งหมอล่ำชัวร์คณะ ไปเลนซ้ายมีห้องไปฝากพระเอกอยู่บ่อเศร้ากันยังวะดิมือหนีไม่แน่ามาฝากมือนีก็มีเบื้องหน้าพระเอกแล้วก็มีเน่ามาฝากดูดอกเออมาฝากอาจจะเข้าวด้วยละขอบคุณอะไรเอาเนี่ยเอาไม่ไงเห็นมันล่นอยู่เหมือนเศร้าเนี่ยโอ้ยสร้างมูจักแท้งูจักอะไรน้าห้อก่อนน้มกตัวนี้ดิน้าห่อเห็นยังอ๋อแม่มันตายในตาบาดเฮ็ดแม่บ้านนี่ โอ้ยเอาละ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 จ้าล้ำจ้าท่านจะไหนแหมฝากไปก่อนโอลานคือสิงสี่ยายแหลมอะตัวประกันสิล้ำเนาะขอขออย่างไรตัวพี่น้องเด้อเจ้าหน้าที่เป็นขามาบ่ได้แม่ตำรวจแหมคนหลายเนาะมันมันต้องมีเจ้าหน้าที่ได้ธรรมดางานจังสี่มันหนาสิมีผู้รักษ์สายอยู่ฟังขังนี่แหละเออมีมีตำรวจตัวมีตำรวจมันต้องมีตำรวจเพราะบางตัวหากเกิดมลำตีกัน็ดจังได โอ,อยากได้มาอยู่ aan, tá, ทั no ้งหันว่าทันทอต้องมดีต้องมีหมดก็ดีทุกอยเางในความสบายใจของผู้เบิ่ริหารสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกทุกท่านนะครับผมได้รับคำสั่งจากท่านสวป ให้มาดูแลความสงบเรียบร้อยในบริเวณงานแล้วก็บนเวทีแห่งนี้นะครับถ้าตรงไหนไม่สงบผมไม่ไปนะครับผมจะไปตรงไหนที่มันสงบนะครับเพราะผมเป็นผู้รักษาความสงบท่านครับท่านครับท่านครับครับครับครขอรำนี่จะรำตอนนี้เลยใช่ไหมครับครับครับท่านท่านเป็นเน็ตกันยใครดีเนาะใครดดขวันนะครับคุณตำรวจครับครับผมเอ้าทำไมสูถึงงอนฟันนั้นล่ะครับ ผมผมชอบกินลาบเป็ดครับ,บ,รบผมใส่เกี่ยวคลองสงศัยลงพุงไม่ใช่ผมเป็นโรคตับไอ,อเ้เป็นเป็นตำรวจมากี่ปีแล้วครับโอ้ผมเป็นหลายปีแล้วครับเป็นหลายปีแล้วอ๋อไม่น่าหน่ะถึงได้ใส่เกือบแค่พันใกล้กเกษียณผมเลยไม่ซื้อไม่กี่วันผมกเกษียณแล้วครับอันนี้หมอลำใช่ไหมครับหมอลำอล้วแลกว่าหมอลิงหน้าเหมือนลิงนะเราอ่เราไปน้องๆวัยรุ่นเยาวชนอย่าทะเลาะวิวาทนะครับ ถ้าไม่สงบผมไม่อยู่นะดูแน่อันคุ่นตำรวจค่ะครับอันมารักษางานวันทีค่ะดูกล้องครับคุณยายอุ้ยถ้ามารักษางานเอา๋ยวตงสี่แยกสี่บอกแนวหนึ่งอะไรเดี๋ยวขึ้นมานั่งเก้าอี้น้ำใจพี่มาเอาคุณยายมีน้ำใจมาจากไหนเนี่ยนี่แหลู่บุรีรัมย์นี่แหละขอบคุณมากครับเดี๋ยวมานั่งชั่นสองเนี่ยเออเวลาคนตีกันผมจะได้มองเห็นไกลๆหน่อยขอบคุณมากยายขอบคุณจ้ะเอาขอรับรับอ่า พ่อลำครับครพอลำสิลำเรื่องหยังมันสิลำเลี้ยงโลลำโบล้านในพ่อแม่ฟังเอาเรื่องดลนดีอันเลี้ยงปิงกินยาอ่าฮะปิงกินยาเขาประยุกไม่แล้วเพราะปยุกไม่เป็นปิงกินยา คุณยายอยู่บ้านไหนตู่บุรีรัมค่ะพรุ่งนี้สองโมงเช้าคุณยายไปเสียค่าปรับที่โรงพักเอาใจเยอะขอหาหนังพุทตำรวจทำให้เจ้าหน้าที่เสียอาการทรงตัว <c oughs> นั่งลงแล้วอย่าไปไหนหมอลำก็ลำ,ลำไปไม่ต้องกัใส่ใจคนดูขเขานะทำไปเลยอย่ามาสนกับอ้าวคุณยายขอโทษครับขอโทษครับผมขอโทษครับเพรายัน <c oughs> ขอเพื่อจะไปเสียค่าปรับนู่จ้ะมันจะตายอยู่หน้าหันแล้วจ้ะ ทันผุตํารวจคะอะไรเลยครับพวงนี้ไปเชียร์ขับ,บที่โรงพักด้วยนะคะคุณยายย้อนสอนเจ้าหน้าที่นี่มีใบยอาขับขี่ไหมย้อนสอนอ,ะอ่ะหะวเรียวทุเทียกับพาไฟแดงเอาโรถ <c oughs> พาไฟแดงยิ่งโดนปรับจับจับใหญ่เลยนะตอนเนี้ยนี่ความสีแยกไฟแดงตอนนี้ใครเลยเส้นขาไปก็ไม่ได้นะเขาเรียกว่าจอมลําค่า่งปรับหนึ่งพันถึงสองพันบาทค้าช่างแล้วเขาก็เห็นไหมเนาะไม่เห็นได้ไไยังไงทุกวันนี้นโยบายติดกล้องวงจรปิดทั่วประเทศกล้องยังเกาะกล้องวงจรปิดอู้นกล้องวงจรปิดใครว่าย่านเนา ก้อดันน้ำสัตว์ต้องนเปิดยัางย่านมันปิดทาไมแล้วเนี่ยก็เหมือนกันเวลาขับรถนะให้สังเกตป้ายเขาเขียนเตือนไว้เป็นระยะระยะทางโอ้ถ้าตรงไหนที่เขาเขียนไว้ว่าทางโค้งอันตรายอย่าไปให้รัดทุ่งนาไปเลยทีบอกเาท่บอกว่าไปตายด้วยเอาล้ำไปล้ำไปแล้วอย่าลุกนะผมขอร้องนะใหญ่ขอเตือนโอยไม่ได้ดูแล้วพี่น้องเอ้ยหมอรัมอะทำไม พอลำจะตายแล้วหาเจได้พอลำสิลำแล้ลำก็ลำไปสิไปโอ้ยทำไมล่ะเขาเขียนไปว่าโอ้ยเนาะพ่อแม่โอ้ยเฮานเข้าพอดีนังเอิดหาพ่อหาแม่อยู่บ่อยู่เขาเขียนมปน่าโอ้ยพ่อแม่เอกระบาดน้ำเข้าเบิดกเดี๋ยวลูกเขาทำนี่แม่สิบวันแ้คอดใส่หมอมาบบอสนรองโอ้ยแม่กูกระพาะพ่อกับพ่อมึงเี่อย่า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 ทะเลาะกันถ้าไม่สงบผมไม่อยู่นะผมรักษาความสงบนะ เอาล่บเอาล่ะพอดีดีนาตาเนี่ยะเจ้าต่างลางยางคือิ่งไง่นั่นล่ะเอออาบวกแฟนคอยู่ทางตเย็นเย็นใจ่ y ไปยัดหน่อย เดี๋ยวนี่แม่น้อยมาแล้วเราไม่สิ่งบอกสินสักเาๆอย่าเตะกันอยู่ในดอกพยันคุณยายนี่จะเอายังไงดีอ่ะครั้งที่สองแล้วนะคุณยายจ้าอย่าลุกต่อไปนี้อย่าลุกผมห้ามอย่าลุกจ้าเดี๋ยวยายจะจื่อไว้นั่งลงค่ะ ห้ามลุกนะห้ามลุกนะลำไปหมอลำลำไปเอาพวกแฟนๆอยู่ทั้งใจยินยินใจไม่จักหน่อยแค่หนุ่มน้อยก็ลังไบตัวพระเอกมันเยกท่าเสนอหายเป็นชู้เอาพี่แห่ลมเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยังแห่ลมแลมมันละเออว่าแลมเอ้อแห่ลมก็ได้เอ้อแลมก็ได้เอ้อจะว่ายังแลมยังแลมอ่ะพี่น้องคนมาหลายๆในเจ้าลำนี่เสียงดี จะมาขาดสินสินยังไงอีกพระเอกตัวแท้เขาออกมาเขาจะมีสิน<ร>แม่แตงยางเขามีสินเลยสินเออพระเอกออกมากแม่แงยางดูเขาดูเขาเนี่ยนี่มือในยามลำต<ร>ัวแขแถถ็งแกางคือตั้งใจเย็นเย,ย็นใจไว้น,น,น,นักคอไอยโอ้กละล่๊มหนีตัวราคาสั้นมึงล่ำมาโลดสนะด้ยใครกไเ้ใช้สุดมามาล่ำลักสุดเสมอครับครับเอาออน ค <icana, S 2> <naj bum S 1> มกรีบเสร็จแล้กแกแดงได้มเนี่ยเอาเบ้อเลนอย่างนั้นเก่งเก่อให่ไัน้อยีนะอมลมมาแม่ลงไรับลังไปอีไปอกไปอีกจะพลาดไ่ไมเพื่อาไปแล้วรับเชียร์ก่อนผมบอกแล้วไม่ยายยายเพื่อย่าลุกเอากระมัดชิ้นะเอกไม่นาะทีแหลกจะลุกทำไมมันไม่ละของมันแล้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี oh oh, ๋ยวมีแหลุกท่านได้เลมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเจ็บเดี๋ยวนีอยู่ไหนมาไปจะบ้างโอยเตำรวจเก็บตำรวจเก็บลุกมเก็บวีดีินอยไหวด้อปดร้นดปวดเกวีดีเิหมเอิมอนะ เช่วยหนอยคุณหมาเฮ้ยเดี <c oughs> ๋ยวเคุณหมาเป็นอะไรคัหมเนดี่ไหนอะเย้าไปเมารถ่รมได้ไหมเาจะไปใชอยร่อมิจะไปอุดรคุณดอกไปเห็นอย่างอุดรหมอมาแล้วโอ้ยมากขนาดดีกันแค่แน่เว้ยเจ็บานนี้เห็นหน้าหมอกูจักรยตึมมนะ เขาทำไมเป็นยังบ้าน,นมาเป็นบาทบ้านมาเป็นบาทเลยย่มามาตอนฉีดยาให้กูนะยำเข้มบุนได้ฮนหมอตำรวจเป็นยังตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่ <c oughs> ถูกต้องเอ๊ะคุณหมอคุณหมอมอ,อยู่โรงพยาบาลหนองคายเดนอยู่แผนกไหนครับกระดูกขันแล้วแลวเคยเคยเคยทำคลอดไปบ้านไปทำคลอดอยู่บ้านปากโคปากโคกยังบุกนเออู่ที่ไหนบ้านปากบุญโย่ อยู่ด e ีไม่แห้งตายว่าเราเดินไปใส่คุณหมอเฮ้ยคุณหมอคูแล้วนะเนี่ยอ๋อเ้ยคนไข้หน้าจืดหมดเลยอาการมันร้อนกูจะเป็นลมตายอยู่แล้วเนี่ยเจ็บก็เจ็บให้ยังเอาเนี่ยลมอุ่นโอ้ยคนไฟเซอร์ตีให้พูนกูอยู่เนี่ยโอ้ยเด้วเอาเออเด้ออะไรลมแอมโมเนียอ๋อคนจะเป็นลมตุ่มลมตุม ไมต้องมีเสียงด้วยคุณหมอครับไม่ต้องแล้วผมหายใจอิ่ม้องดีเจ้มเขมเข้ยเข้ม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 เมเข้เ หมอตรวจท่าตรวจตรวจตรวจให้หน่อยเอาแับนี้ผู้เดียวเนี่ยพอๆเนี่ยอยากเห็นตอนมันรับไหมผลิตยาเดิเหรอไหวม่งมีพ่นแล้วย่างเข้าไปกันแต่มึงผู้เดียวก็เครื่องมือแล้วเอาลิบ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 ปวดไข้อาการไม่เอาฉันเห็นแล้วพันผมเป็นไก่ย่างหาดาว โอใส่หูให้หมอเนี่ยใส่หูให้หมอเนี่ยคุณบมอห <laughs> น้าคุณหมอไปเฮ็ดมันซะไสขอบคุณครับรับหมดไม่จักรนะโอ้ยตัวได,ด้แล้วงเว้ยโอ้ยนี่หมดๆ บอกครับกาลุณานั่งดีๆหน่อยครับตรวดนอกพื้นที่ก็นั่งอย่างนี้ล้วค่ะนั่งดี่นี้ไม่ต้องมายิ้มให้ผมไม่ได้ยิ้มให้ยิ้มแล้วยังไงมีกลิ่นด้วย ทำไมต้องไปตรวจตรงนั้นหมอชอบตรงนี้หมอไม่ได้เจ็บตรงนั้นนะเจ็บตรงไหนเจ็บเอวเจ็บแอวลักษณะนี้เอ็นจมโรักษาหมอเอ็นจมเอ็นจมแล้วจะทำยังไงต้องฉีดยาฉีดยาให้ชานตายไม่เถิดหมอ ตายตายสิให้น้ำบ่าขันเจ้าตายสิออกไฟสุมตึมทำไมทำทำอะไรน่ะหาเช็มก้อนหาเช็มฉีดยายมอยยุตะลับของยาคือยูหันโอ้ยเจ้าแล่หนี่เห็นยังอ้าวนั่นไงอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเวลาเอาไนก็เจ้าเจ็บัดเนี่ย แต่เนั่นน่ะยาแรงด้วยนะนั so ่นน่ะเข็มแทงท้องหมอโอ้ตายแล้วอันตรายเนื้อท่ยนผู้ภัยวันสองผู้ภัยลองสี่เหตุลบเองด้วยผู้ภัยผู้ภัยผวันสองสี่ด้วยเอาเอาะผู้ภัยท้องไส้เป็นสิ่เดียบโอ้ยรถพยาบาลเบดลากลอเลยเว้ยแล้วท้องไส้ด้วยเขาไม่เป็นไรจิตอาสาไม่ว่ากันช่วยหน่อยช่วยหน่อย เยิไปใาตายท้องกลยบอเบื่อหน้าเมื may, yeah, ่อหายเป็นยิญาติผีตายท้องกลมคุณหมอผู้ใดผู้ภัยมาเอาหมอไปโรงพยาบาลคุณหมอต้องนอนเอาไปรู้แค่หนังฉันนะเอาไปโรงพยาบาลเร็วๆเยเอารด้วยน้องๆเคารด้วย ไปเลยกูไปลงมาเลยเร็วด่วนอะไอ้เลยไอ้เอาวคนไข้ยังไม่ไปเลยไปน้ำเนี่ยเนี่ยไปน้ำเนี่ยยันต์ตัวางยันโอ้โหยาสลบทันเหลีวเลยมามาใส่เร็วเลยรีบๆเลยคนไข้หน้าเขียวหมดแล้วไปเลยกูไป เราวมึงหันหน้าเข้ากันแล้วมันจะไปยังไงเฮ้ยคนไข้เพ้อแล้วนั่ะคุณหมอคุณหมอเป็นอะไรโอ้ไม่ได้ไม่ได้ฟังลุงก่อนฟังก่อนเออฟังก่อนโอ้โหเอาละหมอลูกไม่ต้องโแล้วมึง คุณต้องหันหน้าไปทางโน,น้นอ่าเออเออนี่จะถูก,กคนนี้หันหน้าตามใจเย็เนกู้ภัยใจเย็เนไปเลยเออไปเลยเ,อเลย้องทางนีง้นะเบาเบาไม่ได้เลยเดี๋ยวไปเรียกกู้ภัยประจักษ์เข้ามาเลยไปอออออออเาอาล่ะไมได้เยาะเอาเอาคบอเปลียนแล้วแน่ยน่โอ้ยเจ้าว้า ้าจะไปใส่หมวกตำรวจป่ะเดี๋ยวมันคนละองค์กรมันใส่กันไม่ได้โอ้เจ้าข้าราชการลุ้งกันละวันเนี่ยบอกเองกันไปกาบงกาบกาบกาโบกาบกาบจ17เมษาปีหน้าเราเจอกันใหม่ครับขอบคุณครับ